โอเคครับมาต่อเข็มที่ 21 นะครับน้ำหนัก 18.4 เกรนนะครับกับเข็มที่ 22 นะครับน้ำหนักเท่ากันนะครับ 18.4 เท่ากันนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับเข็มนี้ โอ้โหใช้ได้ครับ 18.4 เกรนนะครับ ต่อไป เข็มที่ 22 นะครับ 22 น้ำหนักเท่ากันนะครับ 18.4 นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ โอเคครับผม กลุ่มสวยเข็ม 23 นะครับน้ำหนัก 18.2 นะครับตัวนี้ สวยครับ เริ่มมองไม่ค่อยเห็นเป้านะครับตัวนี้ หลุดไปหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับตัวนี้ได้นะครับแต่คือผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเป้าแล้ว มันเริ่มมืดนะครับ มาต่อที่เข็มสุดท้ายนะครับเข็ม 24 น้ำหนัก 17.4 นะครับ สวยครับ โอ้สวยครับผมเข็มนี้ โอเคครับผม เรามาดูเป้ากันนะครับ โอเคครับผมเข็มที่21นะครับ น้ำหนัก 18.4 นะครับก็ถือว่าสวยนะครับนิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้นะครับปิด21นะครับ เข็มที่22ก็ 18.4 นะครับตัวนี้ก็นิ้วชี้นะครับ เข็มที่23ก็18นะครับตัวนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เข็มที่24 17.4 นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ ก็มาสรุปกันนะครับ เข็ม1ถึงเข็มที่24นะครับ ท่านชอบเข็มไหนน้ำหนักเท่าไหร่ก็ สนใจสั่งได้นะครับ ด้านบนจะเป็นเข็มน้ำหนัก15 16นะครับสำหรับมันเหมาะสำหรับ ใครที่มีปืนที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเป็นปืนสูบมืออย่างเงี้ยหรือไม่ก็ ความเร็วลูกไม่ค่อยเร็วนะครับก็ใช้เข็ม1ก็ได้นะครับ เข็ม1อยู่ที่ 15.8 นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ15กว่าๆนะครับประมาณเกือบ16นะครับ ส่วนถ้าใครปืนใครแรงๆหน่อยก็มาเล่น ล่างนะครับเข็ม18 19นะครับตัวนี้ เซตนี้ถือว่าสวยนะครับเข็ม18นะครับถือว่าสวย เหรียญ30 เมตรก็อยู่ประมาณเหรียญ บาทนะครับเหรียญ50 ตังค์น่าจะได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาเหรียญมาเทียบดูนะครับ โอเคเรากลับไปที่ จุดยิงนะครับ